สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยรวมทั้ง4หน่อยนะคะงวดประจำวันที่ 9 นะคะ 9 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ 8 กันนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ 8 กันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ 9 นะคะ ซึ่งวันที่ 8 แอดให้เด่นที่ 3 กับ 1 ไปนะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่ 3 กับ 1 นะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะ ออก 4 3 1 นะคะมาทั้งเด่น 3 เด่น 1 นะคะ 4 มา 3 มา 1 มาตารางมา 3 ตัว แล้วก็ในกลุ่มมา 3 ตัวตรงๆเลยนะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจบนนะคะ ส่วนล่าง 58 แอดหลุดไปเนาะมาเฉพาะเด่น 5 นะคะ ในรอบพิเศษนะคะ 833 ล่าง 63 33 มานะคะ 63 มาตัวที่แอดเน้นในชุดกันด้วยเนาะในรอบพิเศษนี้เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 188 ล่าง 66มาสายเบิ้ลสายเบิ้ล ชุดกันที่ 6 ก็ไม่ได้ใส่เบิ้ลให้เนาะ ตารางตัวเด่น 6 มานะคะ ส่วนบนแอดหลุดไปในรอบ VIP นะคะ 302 ล่าง 73 นะคะ 73 ก็มาเข้าตารางนะคะ พี่ๆจ๋าตัวที่แอดจับคู่ไม่มีเนาะถึง 35 นะคะ อันนี้คือเข้าตารางนะคะ ตัวที่แอดจับคู่วันนี้ก็มา อ้าว 31 แอดก็มาลืมเห็น มา3คู่นะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไป วันนี้ก็มาในตัวเน้นก็ยังโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 9 นะคะสำหรับของวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอนลงชุดโค้งสุดท้ายให้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าชุดโค้งสุดท้ายก็คือใบเขียวนะคะ ก็นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดู ตารางตัวเด่นกันว่าสำหรับของวันที่ 9 จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ วันที่ 9ตัวเด่นวันที่ 9 นะคะพี่ๆจ๋าเด่นวันที่ 9 แอดมี 1 นะคะ มี 0 9 9 หรือ 6 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 9 ก็กลับหัวเป็น 6 แล้วกันนะคะ 3 2 5 นะคะสำหรับตัวเด่นสุดในตารางนะคะ เด่นสุดในตารางก็คือ 9 กับ 5ใครไม่ชอบก็นำตัวอื่นไปวิ่งไปรูดได้นะคะพี่ๆจ๋า เด่นที่ 9 กับ 5 9 นะคะ 90 91 94 98นะคะ สำหรับ5นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับ5มี50 51 53 57นะคะใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยเนาะแต่ก็ระวัง9 9 5 9 9 5 5 9จะมาประกบคู่กันเนาะแอดก็คำนวณหลายสูตรนะคะกว่าจะมารวมเป็นสูตรนี้สำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดให้กันไปที่2นะคะกันไปที่2ก็จะมี21นะคะ23 25แล้วก็29นะคะมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันค่อยตามนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นในของวันที่9นี้ในดิ่นที่9นะคะในดิ่นที่9แอดเน้นไปที่90ใครไม่ชอบ90ก็กลับหัวเป็น60นะคะ98หรือ68 50 53นะคะ ส่วน2แอดเน้นไปที่23แล้วก็29ย้ำนะคะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงมีเขา ก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะคะรวมทั้งหมด4หน่อยนะคะพี่ๆจ๋าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ